สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้วเนี่ย ก็มีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาเหมือนกันนะว่า Niu มีผ่อนไหม เออ มีคำถามเข้ามาหลายคนมากๆ ซึ่งจริงๆจากทางศูนย์เนี่ยมันไม่ได้มีผ่อนนะนะ แต่ว่าวันนี้ ผมมีเรื่องดีๆมานำเสนอครับ อยากผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือนไหม คันข้างหลังผมเนี่ย Niu เอ็น คิว ไอ จี ที Sport ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือนครับ สนใจไหม ถ้าสนใจรอฟังครับ ผมบอกเลยว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือนจริงๆ ไม่ได้โม้นะ ผ่อนเดือนหนึ่ง สามพัน ไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทอ่ะ เออ และยิ่งตอนนี้หลายเจ้าเนี่ยเขาขึ้นราคากัน กำลังจะเตรียมขึ้น Niu เป็นหนึ่งในนั้นนะ กำลังจะขึ้นนะครับ เท่าที่ผมทราบมาเนี่ย Niu จะขึ้นราคาเนี่ยของตัวโกว่าสามเนี่ยบวกขึ้นไปอีก ห้าพัน บาทจากราคาปัจจุบันนะ วันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ จากว่า ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ก็จะเป็น หกหมื่นสองพันเก้าร้อย ส่วนตัวนี้จะเพิ่ม หมื่นหนึ่งนะ จาก หนึ่งแสนเก้าพัน จะกลายเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ซื้อได้ก็รีบครับ ทีนี้บางคนบอกโหซื้อยังไง แสนหนึ่งถูกป่ะ ซื้อยังไงผ่อนไม่ได้ด้วยถูกป่ะ แต่ผมก็จะบอกนะครับว่ามันผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก งวด สามสิบหก งวด ผมไม่ได้พูดผิดนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก งวด เพื่อนๆเตรียมเงินแค่ต่อเดือนผ่อนเดือนละ สามพัน ไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท ไม่มีดอก เพราะจริงๆทุกวันนี้ผ่อนมอเตอร์ไซค์เนี่ย ดอกเบี้ยต่อเดือน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เบ็ดเสร็จรวบยอดไป โอ้โห โดนหลายตังค์เลยนะ หลายหมื่นเลยนะ ที่เป็นดอกเบี้ย ถูกป่ะ แต่นี่คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือน ดูกันครับมีอะไร คือต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นสินค้า gadget มันเลยเข้ารูปเข้ารอยกับร้าน .life ครับ ร้าน .life เนี่ยสามารถที่จะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ครับ เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามีนะ แต่ปรากฏว่าร้าน .life ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้ดี จริงๆผมเห็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก งวดมาตั้งแต่สมัยตอนที่เขาขายตัว เอ่อ Niu เอ็น วัน เอส ตัวแรกแล้วนะ แต่ไม่คิดว่าตัวในโฉมปัจจุบันเนี่ยยังมีอยู่ ปรากฏว่าเข้าไปเช็คดูเนี่ย ผมไปเช็คมาให้เพื่อนๆแล้วนะ ยังมีอยู่ครับ โดยเงื่อนไขคืออะไร นี่มาดูกัน ผมคุยให้ฟัง ก็เป็นการสั่งซื้อนะ สามารถผ่อนกับตัว Citibank นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนได้ ยอดขั้นต่ำ สามพัน ซึ่งมันเกิน หรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนเนี่ย กับทาง Citibank ที่เป็นตัว Paylife ก็คือได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ แล้วก็มีตัวบัตร ยู โอ บี นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน อันนี้ได้อยู่แล้ว แล้วก็มีใครนะครับ ถ้าถือบัตรกรุงศรีเนี่ย ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอ่อ หก เดือนกับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน อืม เห็นไหม ยังไม่เข้าเงื่อนไข สามสิบหก เดือนที่ผมบอกนะ มี เอ่อ กรุงศรี First Choice อ่า กรุงศรี First Choice ก็จะมีเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ สาม เดือน หก เดือน สิบ เดือน อันนี้ก็ไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถูกปะ แล้วก็มีตัว เอส ซี บี นะครับ ที่ เป็นบัตรเครดิตเขาเหมือนกันก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนกับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนเอออันนี้ก็ยัง สิบ เดือน ถ้า สิบ เดือนก็ตกเดือนเป็นหมื่นเหมือนกันนะ ถูกป่ะนะครับบัตรเครดิตของตัว เค ที ซี ก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนโอ้โหอันนี้หนักเลย ไม่ไหวไม่ไหว แต่ เออมาดูอันนี้ผมให้ดูคราวนี้มาดูอีกอันหนึ่งผมเข้าเลยดีกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือนมันเนี้ยจะมีเข้าเงื่อนไขคือบัตรของ Citibank ที่เป็น Ready Credit ครับสามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือน เยอะไหม โคตรเยอะเลยนะขอบอก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือนนะครับส่วนรองลงมาที่ผมเห็นนะก็จะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ เดือนเนี่ยของทางฝั่ง ยู โอ บี นะครับกับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือนของทางฝั่ง บัตร กสิกรที่เป็น Express Cash Express Cash นะผมบอกก่อนนะไม่ใช่ว่าบัตรเครดิตของกสิกรนะเพราะบัตรเครดิตของกสิกรได้แค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนต้อง Express Cash นะครับเหมือน Citibank อ่ะ Citibank มันจะมี Citibank Ready Credit ตัวนั้นก็คือได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือนแต่ถ้าเป็น Citibank บัตรเครดิตเฉยๆจะได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนเท่านั้นนะ เพราะนั้นถ้าใครถืออยู่ บัตรร้อนแล้วนะบัตรร้อนนะผมบอกนะครับส่วนทหารไทยนะก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบแปด เดือนครับก็จะเป็นบัตรของเขาที่เป็นบัตรเอ่ออะไรเนี่ยผมมองไม่เห็น Fresh ที ที บี นะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยผมดูแล้วก็ธรรมดานะก็เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบอ๋อมีนี่ครับของ เอส ซี บี นี่ไงนี่ไง เอส ซี บี Speedy Cash ใครถืออยู่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือนเพราะฉะนั้นตอนนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือนเนี่ยที่ผมเห็นเลยนะ เอส ซี บี Speedy Cash Ready Credit ของ Citibank แล้วก็ Express Cash ของกสิกรไทย สามบัตรนี้ใครถืออยู่ครับ จัดไป ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก งวด เดือนหนึ่ง สามพันยี่สิบเจ็ด บาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทีนี้พอไปถึง .life แล้วทำยังไงถูกปะก็ไปแจ้งความจำนงกับเขาว่าเราอยากได้ตัว Niu นะ เอ็น คิว ไอ จี ที Sport สีอะไรก็เลือกไปครับ บอกเขาไปว่าเราจะเอา แล้วเราก็จะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก งวด แน่นอนเขาเช็ควงเงินเราก่อน เพราะนั้นนั่นหมายความว่าวงเงินเพื่อนๆต้องมีนะไม่ใช่ไม่มี มันก็ซื้อไม่ได้นะ อันนี้โอเคนะ เพราะฉะนั้นพอเราตกลงว่าเราเอาเรารูดไปแล้วก็รูดผ่อน สาม วัน รอรับ รอรับที่ว่านี่มีสองเงื่อนไขครับ ไปรับเอง ไปรับเองที่ร้าน ไม่มีค่าส่ง แต่ถ้าแบบว่าให้เขาส่งให้จะมีค่าส่งให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งถึงหน้าบ้าน อ่ะ นะมันก็สะดวกไง คือบางคนอาจจะแบบไม่อยากไปรับอ่ะ แค่ไปรูดบัตรเฉยๆ แล้วก็รอรับที่บ้าน แต่มันก็พันห้านะ เป็นผมผมก็จะยอมนั่งแท็กซี่ไปอะไรเงี้ย แล้วก็ไปรับมา ผมว่ามันโอเคกว่า วันนี้ก็เลยเป็นอะไรอันนึงที่ผมมานำเสนอให้เพื่อนๆรู้ เพราะว่าผมเชื่อว่าบางคนน่ะรู้แล้วแหละโหมันกำลังจะขึ้นราคา เพราะจริงๆตอนนี้มอเตอร์ไซค์รถไฟฟ้าไอ้ที่อยู่ในตลาดเนี่ยก็ขึ้นราคานั้นเลย เพราะว่าค่าวัสดุมันขึ้นครับ มันก็เลยกลายว่าราคาเนี่ยมันขึ้นตาม แล้วตัวนี้กำลังจะขึ้นไง บางคนบอกว่ายังไม่มีเงินสดอ่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก งวด อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ไง มันก็เป็นคำตอบครับ ไม่ต้องผ่อนแบบที่มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ประหยัด แล้วก็ต้องช่วงนี้ต้องยอมรับค่าน้ำมันแพงมากนะ ลิตรหนึ่งสี่สิบเอ็ด บาท สี่สิบสอง บาท ไม่ต้องนับถึงพวกแบบเบนซินปกตินะ อันนั้นยิ่งแล้วใหญ่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อก่อนประหยัดก่อนครับ ไม่มีดอกด้วย ผมฝากไว้แล้วกันวันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์เป็นได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการเด็ดคลิป วันนี้ไปละ ขอบคุณที่ติดตามชม Easy Easy หกสามเก้าห้า สวัสดีครับ